วันนี้ก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ศิลปะลาวนะครับ เมืองเวียงจันทน์นะครับ ออกจากตัวเมืองมาประมาณ ยี่สิบฟโลนะครับ มาดูศิลปะของประเทศลาวนะครับ อลังการนะครับ สวยงามมากนะครับ ยอมรับนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ใครไม่มาก็พลาดโอกาสนะครับ ดูนะครับ ศิลปะรายละเอียด งามประลำประเลือ อืม โอ้ สุดยอด คักอีหลี สาธุ อันนี้ก็เป็นเป็นไม้ธรรมชาติแล้วก็มาแกะสลักนะครับ พระพุทธรูป โอ้ งามคักงามเนี่ย อยากให้มาเห็นเด้ ใครมีโอกาสมาเวียงจันทน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวชมนะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ ศิลปะลาวนะครับ ศิลปะลาวนะครับ พิพิธภัณฑ์ศิลปะลาวนะครับ
นี่ถ่ายด้วยนะ
สวยงาม สวยงาม งามคักอีหลีงามพิลึกพิเลือ อันนี้คือที่ถ่ายลงนะครับ ยังแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีอีกหลายจุดนะครับ ที่ต้องเข้าไปดูนะครับ อันนี้เป็นไม้ท่อนนะครับ ไม้ซุงหนึ่งท่อนนะครับ เอามาแกะสลัก สวยงามมาก คิดได้ไงนะครับ อันนี้ก็เป็นลายธรรมชาตินะครับ
เขาไม่จับ
ไม่ได้ตกแต่งนะครับ
อันมึงอืมเขาไม่จับ
ห้ามจับ อืม โอเค อันนี้ห้ามจับนะครับ
จับไปเรื่อยแล้ว
จะไปจับแล้วนะครับ อืม อันนี้ก็ห้าม ห้ามอะไร
ครับ
ห้ามจับคือกัน แมนบอเตชิต
อืม
อ้าว คักอีหลี
มันเกิดไม่จับเลย
ผมก็จะถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะลาวนะครับ
นะ
นี่น่าจะเป็นไม้ท่อนเดียวนะครับ เอามาแกะสลัก อย่าเอามือไปจับ
จับนี่ต้องเอามือจับคือก็ใช้
สวยงามอีหลี ห้ามเอามือจับ
ตายตรงนี้
ใครเห็นก็ต้องทึ่งแน่นอนนะครับ เป็นลวดลายธรรมชาตินะครับ แล้วก็มาตกแต่งแกะสลักเพิ่ม